ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ป้าวัย 67 ปีได้ยินเสียงหนูร้องในครัวเดินทางไปดูพบงูกำลังกินหนูก่อนแจ้งกู้ภัยช่วยจับททท.ตราดเผยจัดกิจกรรมส่งเสริมดึงดูดนักท่องเที่ยวเที่ยวงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราด สายไฟแรงสูงขาดตกจากพื้นไฟลุกไหม้หญ้าริมถนนชาวบ้านแจ้งอบต.ช่วยดับไฟสปสช.รับฟังความคิดเห็นชาวแหลมงอบชาวบ้านขอให้แพทย์มาดูแลในพื้นที่ ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ป้าวัย 67 ปีได้ยินเสียงหนูร้องในห้องครัวเดินทางไปดูพบงูกำลังกินหนูก่อนแจ้งกู้ภัยช่วยจับ กู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนางสายใจเขาวงอายุ 67 ปีอยู่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 5 ตำบลไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดให้ช่วยจับงูที่อยู่หลังบ้านหลังรับแจ้งจึงส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในการจับงูเดินทางไปยังบ้านนางสายใจเขาวง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนางสายใจได้พาเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องครัวและได้ค้นหาอยู่นานกว่า 30 นาทีจนพบงูเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในตู้เก็บของและเป็นงูมีพิษชนิดกระปะช้างเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ใช้อุปกรณ์จับงูคล้องที่หัวแต่งูตัวนี้ต่อสู้ทำให้การจับเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายก็สามารถจับได้สำเร็จก่อนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นางสายใจบอกว่าตนเองได้ยินเสียงหนูร้องและวิ่งอยู่ในห้องครัวจึงได้เดินทางไปดูและพบว่างูกำลังกินหนูซึ่งตนเองได้พยายามไล่งูให้ออกจากบ้านแต่ไม่สามารถทำได้จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับงูตัวนี้ออกไปจากบ้านททท.ตราดเผยจัดกิจกรรมส่งเสริมดึงดูดนักท่องเที่ยวเที่ยวงานวาระกล้วยไม้เมืองตราด นายโยธินทับทิมทองผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าการจัดงานวาระกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่ 3 ของกลุ่มอนุรักษ์กล้วยไม้บ้านวังตักทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดได้พยายามเข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวชุมชนซึ่งรัฐบาลเองต้องการกระจายรายได้มาสู่ชุมชนให้มากขึ้นในขณะที่ททท.ได้เริ่มจัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวชมงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราด
สำหรับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดเนี่ยปี 2559 เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็พยายามเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งเสริม โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ เพราะว่า งานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดเนี่ยมันเป็นงานของชุมชนนะครับ แล้วรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญในการที่จะเข้าไปส่งเสริมรายได้กระจายตัวการท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่นด้วยนะครับทำในส่วนของททท.เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาท่องเที่ยว ในพื้นที่งานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดนะครับ แล้วก็พยายามจะจัดกิจกรรม ในเรื่องของคาราวานแรลลี่นะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ และถ้าเข้ามาช่วงในวันงานเนี่ยเราอาจจะให้แวะเข้ามา ท่องเที่ยว แล้วมาทำกิจกรรมที่งานก็ได้ หรือถ้ามันไม่ตรงกับช่วงงานนะครับ เราอาจจะจัดกิจกรรมเป็นจักรยานหรือคาราวานอะไรตรงนี้เข้ามาแล้วก็มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับในพื้นที่ชุมชนได้นะครับ
สายไฟฟ้าแรงสูงขาดตกจากพื้นไฟลุกไหม้หญ้าริมถนนชาวบ้านแจ้งอบต.ช่วยดับไฟเกงลามเข้าสวนยาง เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 นายสุชาติจิตมุ่งมโนธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อบต.ว่ามีชาวบ้านแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้หญ้าข้างทางและจะลามเข้าสวนยางพาราที่บริเวณถนนสายแสนตุ้งบางกระดานจึงออกไปทำการตรวจสอบพร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของอบต.
นำรถดับเพลิงไปทำการฉีดน้ำระงับเมื่อเดินทางไปถึงพบว่าไฟไหม้หญ้าแห้งริมถนนที่อยู่ติดกับสวนยางพาราชาวบ้านที่อยู่ที่เกิดเหตุได้ช่วยกันต่อสายยางนำน้ำมาฉีดเพื่อป้องกันไฟลุกลามเข้าสวนยางซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุเป็นรอยต่อระหว่างตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบและตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนายสุชาติจึงได้แจ้งประสานไปยังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโสมเพื่อให้มาช่วยกันดับไฟดังกล่าวจากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้หญ้าแห้งริมถนนครั้งนี้เนื่องจากสายไฟแรงสูงได้ขาดและตกลงมายังพื้นและได้เกิดไฟช็อตเป็นประกายไฟและลุกไหม้หญ้าแห้งประกอบกับมีลมพัดเป็นระยะระยะทำให้ไฟลุกไหม้ลามไปตามริมถนนที่มีหญ้าแห้งซึ่งเมื่อรถดับเพลิงของทั้งสองอบต.มาถึงที่เกิดเหตุได้ทำการฉีดน้ำเพื่อดับไฟและฉีดน้ำเลี้ยงบริเวณใกล้เคียงเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดไฟติดขึ้นมาอีกครั้ง ด้านชาวบ้านกล่าวว่าไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นอย่างไรสามีได้แจ้งว่ามีไฟลุกไหม้หญ้าริมถนนเก่งจะเข้าสวนยางให้มาช่วยกันดับไฟตนจึงเข้ามาพร้อมคนงานช่วยกันดับไฟแต่เนื่องจากลมพัดทำให้ไฟลุกลามไปยังหญ้าแห้ง ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแหลมงอบบอกว่าต้องตรวจสอบว่าสายไฟฟ้าที่ขาดและตกลงมาจนเป็นสาเหตุให้เกิดไฟลุกไหม้นั้นเกิดจากสาเหตุใดเบื้องต้นคาดว่ามีกิ่งไม้ถูกลมพัดแล้วเกี่ยวสายไฟขาดแล้วตกลงมาหรือเกิดจากอุปกรณ์ของการไฟฟ้าเอง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
สปสช.รับฟังความคิดเห็นชาวบ้านแหลมงอบเพื่อนำไปปรับการให้บริการด้านชาวบ้านขอให้แพทย์มาดูแลในพื้นที่ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 ที่หอประชุมหมวดการท่าเรือฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนายวิสิทธิ์ยี่สุนทองผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขต 6 จังหวัดระยองเดินทางมารับฟังความคิดเห็นทั่วไปเกี่ยวกับระบบหลักประกันสุขภาพมีนายรณัชชัยพุ่มเจริญนายอำเภอแหลมงอบเป็นประธานเปิดการประชุมโดยมีชาวบ้านประกอบด้วยผู้นำชุมชนปราชญ์ชาวบ้านอสม.ในพื้นที่และประชาชนทั่วไปเดินทางมาร่วมประชุมกว่า 200 คนซึ่งมีนายปีชาพัฒนาพินสาธารณสุขอำเภอแหลมงอบเป็นผู้รับผิดชอบ นายวิสิทธิ์ได้ชี้แจงถึงการดำเนินการรับฟังความคิดเห็นให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญในหัวข้อที่เสนอที่จะนำไปดำเนินการทำเป็นนโยบายในด้านหลักประกันสุขภาพประเภทใหม่ๆซึ่งทางสปสช.ต้องการให้ประชาชนในระดับล่างเข้ามามีส่วนร่วมจากนั้นที่ประชุมได้แบ่งกลุ่มรับฟังความคิดเห็นจำนวน 4 กลุ่มเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มนำมาเสนอให้ที่ประชุมเพื่อสรุปเป็นของประชาชนชาวอำเภอแหลมงอบต่อไป นายวิสิทธิ์กล่าวอีกว่าการดำเนินการที่ผ่านมาสปสช.ได้ลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่เพื่อนำความคิดเห็นต่างๆมาประมวลและนำมากำหนดนโยบายในการให้หลักประกันสุขภาพกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและได้ความคิดใหม่ๆมาดำเนินการส่วนที่มารับฟังความคิดเห็นที่อำเภอแหลมงอบนั้นเนื่องจากเห็นว่าอำเภอแหลมงอบได้มีการดำเนินการด้านกิจกรรมของสุขภาพทั่วหน้าได้เป็นอย่างดี ด้านนางอรชรคุณโลหิตอายุ 62 ปีชาวบ้านตำบลบางปิดซึ่งเป็นชาวบ้านที่มาร่วมประชุมกล่าวว่าเคยประสบปัญหาด้านการบริการของโรงพยาบาลรัฐเช่นแพทย์นัดไปพบเพื่อรักษาแต่เมื่อไปตามนัดต้องรอนานกว่า 2 ชั่วโมงอยากให้มีการบริการทางการแพทย์ให้บริการถึงที่บ้านพักซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้สูงอายุไม่ต้องลำบากกับการเดินทางและการรอคอยเป็นเวลานาน ซึ่งหลังการระดมความคิดเห็นแล้วได้มีการนำเสนอความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มแล้วนายอำเภอแหลมงอบได้มอบข้อเสนอในฐานะตัวแทนของอำเภอแหลมงอบให้กับนายวิสิทธิ์เพื่อนำไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ยุติธรรมจังหวัดตราดเปิดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตราด นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2559 ซึ่งสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 10 แห่งในจังหวัดตราดรวม 100 คนเข้าร่วมที่ห้องประชุมบ้านปูรีสอร์ทอำเภอเมืองตราดนายถาวรกุลศิริผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดและยุติธรรมจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนโดยขอใช้สถานที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือสถานที่เหมาะสมเป็นสถานที่ตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงความยุติธรรมที่สะดวกรวดเร็วและเป็นธรรมมากขึ้นและเป็นการขยายศูนย์ประสานงานยุติธรรมชุมชนให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านยุติธรรมชุมชนตำบลเป็นรูปธรรมเกิดการอำนวยความยุติธรรมสร้างความเป็นธรรมโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในสังคมจึงได้จัดโครงการในครั้งนี้ขึ้นเพื่อเป็นเวทีชี้แจงแนวทางการดำเนินงานการขับเคลื่อนระบบยุติธรรมและการบริหารจัดการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันนี้ยังได้มีการมอบป้ายยุติธรรมชุมชนให้กับคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลทั้ง 10 แห่งที่ได้มีการดำเนินการจัดตั้งไปแล้วอีกด้วย จัดหางานจังหวัดตราดประชาสัมพันธ์การขยายระยะเวลาการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวในกิจการประมงทะเลและกิจการแปรรูปสัตว์น้ำนายนพดลพออยู่ดีจัดหางานจังหวัดตราดกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2559 ให้ขยายระยะเวลาการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวและกัมพูชาในกิจการประมงทะเลและกิจการแปรรูปสัตว์น้ำโดยกิจการประมงทะเลเป็นการขยายเวลาจากเดิมสิ้นสุดในวันที่ 30 มกราคม 2559 เป็นภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2559 สำหรับแรงงานต่างด้าวในกิจการแปรรูปสัตว์น้ำซึ่งเดิมจะสิ้นสุดการขอจดทะเบียนในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 ขยายการดำเนินการต่อไปอีกตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 22 สิงหาคม 2559 สำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดจึงขอประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าวทำงานให้รีบพาแรงงานต่างด้าวไปดำเนินการจดทะเบียนเพื่อขออนุญาตทำงานภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งนายจ้างกิจการประมงทะเลและกิจการแปรรูปสัตว์น้ำสามารถดำเนินการได้ที่ศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service จังหวัดตราดหรือศูนย์บริหารการทะเบียนภาคสาขาตราดณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแหลมงอบเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสบดีทั้งนี้ในระหว่างที่แรงงานต่างด้าวยังไม่มีใบอนุญาตทำงานนายจ้างจะจ้างแรงงานต่างด้าวทำงานไม่ได้หากนายจ้างที่ฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงถึง 100,000 บาทส่วนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบทำงานจะถูกจำคุก 5 ปีหรือปรับ 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ